ยกมือรอเลย สวัสดีน้องฟ้า
ขอบคุณค่ะ
บักเล บักเล
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ โอ้ สำหรับขนม
ขี้ข้าน ขี้แล่นกลับขึ้นไปเอาอีกเด้ อันเครื่องชวนนั่น
ตอนได้แล่นไปเอาให้นางนะ นางบอกกลับแล้วย้ำอีก
โอ้ย สิโทรก็บ่โทร เฮ้ย ฉันก็นอนเมื่อย
นางแชทมาในกลุ่ม ฉันก็คิดว่าเธออ่านแล้ว อ่ะ ขนมของฝากจากที่อุบล
เมื่อยพี่น้องเอ้ย ลงมาแล้วก็อาบน้ำแล้วก็เข้าไปห้องนอน พัดลมลงพัดหลับบ่ฮู้เมื่อ
เอาเถิงแล้ว
ปั่นดิเด้อ
แต่ 3 โมง 4 โมงพุ้นแหละ
ปั่นน้ำ อันนี้ไว้ทอดกินเดี๋ยว
ทอดกิน
มาค่อยทอดกิน
เขาได้แล้ว
โอ้ย กลับขึ้นไปเอาให้อีกแล้วขนาดน่ะ แล้วเบิ่งถุงเท่าไรถุงสิแก้ไปแนวใดคะ
ถุงตัวนางเอามาแต่อันมือ
ของไผ ของไผ
อำมาลาหรือของโคราชนี่แหละ ที่นางปาไว้นั่น เอาแต่ตัวนั้นแหละ
กูเมื่อยดิเนาะ นะพี่น้องเอ้ย
เอาไปไว้ไหมลูก
ทีมงานหุ้นหุ้นสยองศิลป์ หุ้นหุ้นไปหุ้นหุ้นมาเนี่ย ลืมหันลืมนี่พี่น้อง กลับมาเอาสูตรให้นางพอลล่าอีกค่ะ พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วจ้า
พร้อมแล้ว ไปกันเลย น้ำผึ้ง น้ำผึ้ง
พร้อมลุย
ป้าบัว
กำลังกินขนม
มื้อนี้สิพากันไปนอนอยู่บ้านอันเจ๊อำมาลาเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย เจ๊พอลล่าเพิ่นมาแล้วบอกเพิ่น
มาแล้ว
อ๋อ ไปติดตามไปบ้านเจ๊อำมาลากันพี่น้องค่ะ
รถต้องขึ้นได้กับตาไง
อำมาลานี่สมคำร่ำลือนะคะ สวยแล้วก็รวยมาก มีบ้านแปดหลัง รถ 10 คัน <laughs> นางรวยจริงๆ ใช่ละเจ๊พอลล่าว่าเพิ่นมา
สนใจมาอยู่กับนางบ่จ๊ะ
บ้านพักคนชราบ่เนี่ย
บ้านนี้พี่น้องแม่น อันนี้จะเป็นบ้านพักคนชรา
อีหยังบ้านนี่นะ
สำหรับคนที่
ผสมคักสมแน่แท้
มีเต้ามาอยู่ตรงนี้
เออ บ้านพักกระเทยชรา
เอ้า หัวเพชรยังมาน่ะน่ะ
บรรยากาศขึ้นมา
เท้าบ่หั่นนะ
สีเทาหั่นนะ
เห็นแล้วคิดอยากเทาบ่จ๊ะ
อยากกินลาบเทาขึ้นมาทันทีโลด
ป้าเพิ่นเป็นพ่อค้า
เปิดกิจการใหม่บ่คะ
พ่อค้าขายอ้อยบ่นี่นะ
ปั่นอ้อยจะมาบ่ทันก็เลยบ่ได้ซิม
โอ้
เดี๋ยวรอซิมพรุ่งนี้นี่อ้อย
เดี๋ยวนี้อ้อยยังอยู่กับป้านให้ซิมนะติล่ะ
แต่ว่า
เครื่องเลยเฮ้ย
แต่เมิดช่วง
นี่
มื้ออื่นละกัน ลงจากเวทีมาเป็นพริตตี้ขายอ้อยนะคะ สบาย
ซอยน้ำ
ต้องอุดหนุนพร้อมว่าซั่น
แล้วก็เป็นพริตตี้ขาย
อ้อยในสวนเองเลย
ปี๊บ อันนี้มันเถียงนาบ่
ไปขายมื้ออื่น
โอ้
ก็เลยเอามาปั่นซิมเบิ่งหวานหวาน
ใส่ลองซิมมันก่อน
เธอเอาแข้วแห่นเอาโลด เอาแข้วแห่นเอาโลด
มีด มีดนี่
หวาน
ซิมมันก็ได้จักขอหนึ่ง
เชิญค่ะ เจ๊พอลล่ามาตั้งแต่หึง
มาไปสักพักนี่แหละ
อ๋อ ใช้บาซีมาปะ
เมื่อบ้านแล้ว
อ๋อ โอ้ย พี่น้องเอ้ย มื้ออื่นนี่หมอลำกับหมอลำพิการนำนะคะ แล้วก็เจ๊สีกับเมื่อยม้อย
รถเข็นไป
ลืมอัน
ไข้ดอกพิการแขน บ่ได้พิการขา
เฮ้ย
ฮะ
อย่าว่าได้ อัน ไอ้พอลงแต่เวทีไปนั่งตะหมอบลงเลยเอาขันมาให้พร้อมนะ
<laughs> จักสามปีแล้ว โอ้ จักสิเต็มที่จังจะส่ำใดล่ะพี่น้องเอ้ย เมื่อยม้อยอยู่ มีแต่งาน แต่งาน มื้อนี้ก็ไปเลาะอยู่เบิดมื้อ ใช่ป่ะ ไปเลาะเอาอันขึ้นปากซอง มื้ออื่นมื้อฮื้อพัดงานอีกแล้ว เฮ้ยเอ้ย กูเมื่อย
บ้านเธอน่ะบ้านคนรวย
อย่ามาว่าว่าคนรวยค่ะ
บ่ได้มือบ่ได้เฮ็ดจักแต่งงาน
โอ้ย ในสวนนะ
ว้าย
ผีมาแต่ไสอีกเจ้าค่ะ มาตุ้มมาแล้ว มาตุ้มมาโฮมกันเลย มีงานเข้าเจ้าค่ะ พี่น้องเจ้าค่ะ
วันนี้วันรวมผี
สวัสดีเจ้าค่ะ
รวมผีประสาทแตกวุ่นๆ มื้ออื่นนะคะ
สนใจห้องได้ไปจองไว้เด้อ
มา พี่ เฮ้ย อันนี้บ่ เพื่อนที่มึงสิแบบว่ายิงแขวใส่น่ะ หลังนี้ ตัวนี้บ่ <laughs> หลังนี้เขาบ่ให้ยิงแขวใส่ ห้ามตายใส่บ้านหลังนี้
เฮ้ย
เดี๋ยวมันจะเป็นเปรต
ตาย
เออ
ตายใส่บ้านหลังนี้
ว้า มันบ่ได้หลังน้อยนะเนาะ เป็นเฮือนเลยนะ
เสียเดือนคนละเจ็ดเดือนนอนกันหลังใหญ่
หลังบักใหญ่เลยนะ แต่ว่าเถียงนา ป๊าด ขนาดเถียงนานะคะพี่น้อง อันนี้นะ อันนี้คือแค่เถียงนาค่ะ
ขนาดไหน
เออ ถ้าบ้านจะขนาดไหนนะคะ
เสร็จดาดฟ้าพุ่นนะคะ
โธ่
หลายคนก็ว่า โอ้ย มันสี เออ มันโครงสร้างไม้มันบ่คือเหล็ก
ก็ไปเฮ็ดสิเป็นหอคอยขึ้นไปบ่คะ
ดอกสิออก
เธอน่ะลงมามื้อใดนี่ อามาลาน่ะ
ก็ลงมาพร้อมกันแล้วก็มาพี่เลย
เอานั่นนั่นบ่
มาเลย พี่น้อง โอ้ย แต่อุตั้งแห้งแต่บ่มีคลิป
เฮียนจบแล้วบ่ เฮียนจบแล้วบ่
ติดลิขสิทธิ์ โอ้ย จะหายจะ
จะได้ใบขับขี่แล้วไง
เหรอ
รอรับ
จบแล้วเรียบร้อย
เดี๋ยวก็สิได้คืนอยู่ ก็ไปเซ็น
อีกแหละ ยังบ่แล้ว
ใบอัน
ไม้มันน่ะสะบัก
ใบ <coughs> ก้อนใบขับขี่สอบเนี่ยครับ ไปเซ็นอัน
ทานตะวันพัน
ใบผ่านโรงเรียนเด้
ปกติทานตะวัน
ไปเอาใบโรงเรียนเขามาใส่ก่อนนะ ให้ไปใส่ก็สะดวกสบายไง
พี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็ที่ว่าสิมานอนพี้ก็คือว่าพวกนางว่าให้มาเรียบเรียงเสียงประสาน <laughs> บทเพลงของแต่ละนางค่ะ ผู้ใดสิฮ้อนเพลงใด ผู้ใดสิเห่าเพลงหยังนะคะ ค่ะ มีแล้วบ่เครื่องเสียง
แม่หยังแหละ
ผูกมันดี
อะไรลูกหนีนะแม่
ชูบ่ได้เล่นลำเรื่องนะ งานนี่นะบ่มีลำเรื่องนะ
อย่างเดียวบ่มีลำเรื่อง
เออ เอาเพลงอย่างเดียว
เออ อย่างเดียวนะ
เต้ยอย่างเดียว บ่มีโศกนะคะ บทนี้บ่มีโศก
เพลงเก่าๆ เลยพี่น้องสิเรียบเรียงอันเพลงกันเองนะจ๊ะค่ะเนาะ ก็อาจจะบ่ได้ใจตามเขาพอแล้วมันจะ
เพลงก็สิประมาณรุ่นนั้นพุ่มพวงพุ่นแหละ
คุณแม่พุ่มพวง
6 ปี
โอ้ยแม่
แห่งความรัก
โคตรพ่อโคตรแม่ข้อกันมา
ทั้งสั่งทั้งหวานและขมขื่น
สั่นน้ำ โยมโยมน้ำ
16 วันเหมือน
16 ที่เหลือ อ้างช่างใจ
คันปลูกหลายคือสิงาม
โอ้ย ดอกรากไสมันผลิบานออกเบิดแล้วบ่
เบิ่งมันแตกดอก มัน
เออ แตก เฮ้ย มันบานออกเบิดแล้ว
บ่ ทานตะวันพันธุ์นี่เลิศได้ แตกดอก
พันธุ์รัก
งามนะเฮ้ย
พันธุ์รักเหรอ
โอ้ มาส่งมาเสายังมาแตกโพด
ทานตะวันพันธุ์รัก
สีขาวเฮ้ย
อ้าว
ครับปิด ปิดไปเฮ็ดแนวมันดิ
เออ มันแตกงามอีหลีแล้วก็ดนพร้อมเพื่อมันสิตาย
เอาเหรอ ก็งามสิ ดอกตะวันพันรักไง
อ๋อ
มันก็จะงามชนิดหนึ่ง
เติมปุ๋ยมื้อละเม็ดสองเม็ดแค่นั้นแหละ
บ่ได้เติมหยัง ปุ๋ยก็คือน้ำตาแห่งความคิดฮอด
อ๋อ เอาน้ำตาหด
น้ำตาแห่งความคิดฮอดนางว่า โอ้ย ไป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  ไปเบิ่งดู อันบ้านพักกระเทยชราน่ะ
ก็ไม่คิดนอกใจ
มึงร้องได้ใช่ไหมพรุ่งนี้น่ะ
ร้องได้
มึงเต้นได้ใช่ไหม
เต้นได้แขนเดียว ถ้าแขนนี้จับไมค์ก็เต้นไม่ได้นะคะ
มื้อแลงน่ะต้องซ้อมแต่ว่า คุณแม่ คุณแม่ คุณแม่ก็นอนพี้บ่คะมื้อนี้ คุณแม่สร้างบ้านพักกระเทยชราให้อีกแล้วบ่คะ สวัสดีค่ะ
อ๋อ ได้เฮ็ดแล้ว แหละ เวลาสิมานอน
ใช้ห้องอำมาลาอยู่ไส
หนึ่งอันนี้จะค่ะเป็นผักนะ
อ๋อ
เฮ็ดแล้วสิมานอนอยู่ห้องนะ แอมอันนี้เฮ้ย แอมไม่ แอมไม่แล้วนะ
ไม่ ไม่ใช่
เออ งามเลยเนาะ
งาม
แอมไม่ใช่ละห้อง
เฮ็ดเป็นห้องนอนไปเลยนะ
และอันไอ้ทั้งลุ่มนี่เปิดโล่งแม่นเบิดแม่นบ่อ้อมนี่
เปิดโล่งแบบนั่งขึ้นง่ายๆเด้อเฮ้ย
เออเออเออ
ขึ้นง่ายบ่ต้องใส่หยังค่ะบ่ใส่นะ
ครัวทางพุ่นบ่ ครัวทางพุ่น
ใส่โซนหนึ่งเนาะ ใส่ลูกติ่งใหม่ด้วยหยังก็ได้
อันนี้ก็ปล่อยโล่งนะ ไปครอบลูกติ่งไว้ ปล่อยโล่งเบิด
สวยและก็รวยมากจริงๆ
ย่ำลงไปจ้ะค่ะ บ่ได้เฮ็ด บ่ได้ เฮาก็บ่ได้ เฮามีไม้ เฮาก็มีเนาะ ยังเฮามี เฮาบ่ได้ซื้อพี่น้อง
ไม้นี่ไม้เก่าบ่นี่นะ
แม่นแล้ว ไม้เฮือนเก่า
มันก็ยังสภาพดีเนาะไม้ มันบ่ได้ปวกบ่ได้ขึ้น บ่คือของฉันนี่จนอยากเบิดค่ะ เหลือแต่เสา เพราะว่าปลวกกินเบิด
หลายคนเขามาเงิดอันนี้เนาะ เอามาตั้งแล้วย่านบ่ล่มย่านตายเบิด
ใช้อันอัปเดตนางอันนี้น่ะเป็นอะไรแล้ว มันเซาอันนี้ล่ะบ่ ยังนุ่มๆอยู่
มันยังเคือง นั่งรถมาน่ะลั่นกรอบกรอบกรอบ
โอ้
มันสูมันสีกันเลย
เฮ้ย กับมึงอะ
มื้อแรกฉันแห้งใจหายแล้ว หัวใจฉันอยู่ตีนพุ่น
ฉันกำลังเมามันได้ที่ พัดว่า อ้าว นางพอลล่าเกิดอุบัติเหตุ พัดว่า
ลิ้วไปอีกบ่
บ่ มื้อนั้นน่ะบ่ได้ไปแล้วจนค่ำเลย
ไปลอยแนว
จนมื้อวานมาเฮาไป มื้อวาน มื้อซืนนี่เฮาไป มื้อวานเนาะ ลืมมื้อลืมเว็น
ใครอยู่ป่า
เฮ้ย
ไปส่งเงินบ่อนเขาเสียเลย
ใกล้สิฮอดอันนี้พะแนงกระเทยก็เกิดอุบัติเหตุสนั่นหวั่นไหว ก่อนมื้อก่อนพะฉันกับนางเฒ่านั่นเกือบแม่นยิงแข้วแห้งและสองโลดแล้วมื้อนั้นน่ะ น้อยเดียวอหลีอีหลอ พัดมื้อหลังมาเพราะว่านางพอลล่า
เป็นเพราะว่านางน่ะบ่ได้เกิดวันเสาร์ไง นางเลยซอยชีวิตเธอไว้ ต้องขอบคุณนาง
ต้องขอบคุณนางบ่ เออ นางเกิดวันอังคาร นางดวงแข็งเนาะ
เบิดนะคะ
เออ ส่วนหลายคนเกิดวันเสาร์ให้ระวังเรื่องรถ เรื่องรถเรื่องรางเพิ่นว่า
พอใกล้ปีใหม่เลย แม่น ปีใหม่ลาวแล้ว
อีกอย่างก็ใกล้สิฮอดวันเกิดอีกนะ อำมาลาก่อนหมู่ ใกล้สิฮอดอีกเดือนหน้านี่วันที่ 4 เนาะ
แม่นแล้ว
วันที่ 4 ถาม
ก็ไล่กันเลย
วันที่ 4 เดือน 5 วันเกิดอำมารา วันที่ 10 วันเกิดเจสีนะคะ
แม่น แต่ก็สิจัดกับพร้อมหลานเลยบ่แป๊บ
ก็ว่าอันเอฟซีถามว่านางอำมาลาน่ะชอบอิหยัง ฉันว่านางมักควายปอบ
ควง
เซ็กทอยเอาแบบ
โอ้ย มันก็บ่คือของแท้เลย เฮาสิมานั่ง
บ่ เฮ้ย สิเอาเซ็กทอยตุ๊กตายางโลด
เนาะ
เออ
แบบมีรีโมทบ่
ตุ๊กตายางโลด
แล้วจึงละแบบมีรีโมทกดย่างได้เลย
ว่าอีกแล้ว ว่าเรื่องอีนี้แล้ว หากว่าผ้าม่านบ่ได้อยาก <laughs> เนาะ
เอาถึงเส้น
มีแต่ถึงเส้นไปซื่อๆ
เฮ้ย
ฮะ
ผ้าม่านถึงเส้นตาย
ถึงเส้น เส้นไป มีแต่เส้นเลาะนางอะ
สิพาเลาะอีก มีงานทัวร์งานไก่ อาจจะพาหมู่ไปเวียกอีกนะคะ
อ๋อ
ใช่อีก
ปูนเวียกปูนเทิง
กูเมื่อย
ใช่จะบอกนะบ้านบ่าว
ก็สิไปเซ็น บ่ ก็บ่รู้อ่ะ
ไปบ่นอน
อันเด้อ ก็จักหน่อยนี่ก็สิขึ้นไปเซ็น เซ็นใบรองรับ อัน
กูบ่อยากไปแล้ว กูอยากไป
นางได้
ก็บ่รู้ยังไงมันนี่
สิพาไป
เรียนจบแล้ว
อย่าจะเว้า
เมืองวิลัก
นางนั่น
นางสิไปเฮียนต่อ
มึงอย่าเพิ่งไป สิ้นเดือนนี่ เออ มีข่าวดีเจ้าค่ะ
คือ
ข่าวดี เออ สิพาทัวร์นางว่า
แขนกะหักปานนี้ข่าวดี
เออ
สิได้อยู่บ่แขนหัก
สิเว้าบ่เนาะ สิบอกบ่เนาะ
โอ้ย ก็ได้คือเก่าแหละ บ่ได้เกี่ยวกับแขนหักใด
เออ
เรื่องอะไรล่ะ
นางสิพาทัวร์ทั่วประเทศ
โอ้ ว้าว แล้วทั่วประเทศ
เออ นางสิพาทัวร์ทั่วประเทศ นางก็สิ
ขนาดคนแขนขาดเขาก็ยังได้
มีแต่ว่า เออ เว้ากันเกินไปก่อนนะคะ นางว่า โอ้ย สิ้นเดือนจังไป เอา กูสิไปเวียกกันเลยว่ะ
แขนนางเศร้าก่อน
ค่ะ
ฉันว่าอีกบ่กี่มื้อฉันสิไปเวียก กับเวียก แล้วเพิ่นว่า โอ๊ย อยากไปเมืองวิละเด้ เพิ่นว่า สิ้นเดือน เพิ่นว่า ถ้าไปพร้อมกันเพิ่นว่า
จ้ะ อันรอติดตามค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้กะมารวมโตกัน
สวยท่องเที่ยว เออ
เอาละ คลิปนี้เก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้ละพี่น้องค่ะ
บรรยากาศไปโน่นไปนี่
อัปเดตโควิดก่อนเด้อค่ะ มันยังอยู่บ่
นั้นรอติดตามแล้วกันพี่น้องค่ะ นางยังอุบไว้ก่อน
วัคซีนให้ต่อเนื่องแล้วพวกเธอน่ะ
โอ้ย ฉันว่าสิไปกับ
ครบแล้ว
พวกเธอน่ะยังเข็มเดียวตอดปอด แต่พูน
หมู่นั้นสามแล้ว
เขาบอกว่าซักเข็มเดียวแล้วแล้วเนาะ ฉันก็บ่ไปแล้วเนาะเฮ้ย
แล้วบ่เป็นค่ะ
จอห์นสันก็ต้องต่อคือเก่า
ไปแล้วครับพี่น้อง ติดตามคลิปหน้าค่ะ มื้อนี้พวกพี่ๆก็มาร่วมโตกัน มานอนอยู่พี้ละบ้านอำมาลา มาหาไล่เลียงเพลงค่ะ เขียนเอา ผู้อยากร้องเพลงหยังก็เขียนเอา เขียนเอาค่ะ ร้องบ่ได้ก็อึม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 ไปแล้วก็แล้วนะคะ พี่น้องติดตาม <laughs> ติดตามคลิปหน้าจ้า พี่น้อง สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ